สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันเดินทางนะคะ วันนี้พี่ลินจะกลับเมืองไทยแล้วจ้า วันนี้เลยต้องกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะ เพราะว่าต้องใช้พลังงานในการเดินทาง อย่างเยอะแยะมากมายมากเลย กว่าจะถึงเมืองไทยเธอฉันเดินทางตั้ง15-16 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวจ้า สายการบินของพี่ลินนะคะที่เดินทางไปประเทศไทยนะคะพี่ลินเดินทางด้วยสายการบิน Turkis Airline นะคะ ขึ้นเครื่องที่สนามบินออสโลไปลงที่อิสตันบูลนะคะ ระหว่างเดินทางก็ไปสนามบินก็รู้สึกว่าหิวแม่ ก็จอดกลางทางนะคะ ซื้อแมคโดนัลล์ได้นักเก็ตมาจ้ะ <laughs> กินกันตายไปแล้วจ้ะ
Spicy McDonald.
สำหรับการเดินทางไปสนามบินออสโลนะคะ จากเมืองที่พี่ลินอยู่ก็ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าพี่ลินมาเผื่อเวลาไว้นิดนึง เพราะว่าเมืองออสโลเนาะมันค่อนข้างที่จะรถติดนะคะ ตอนนี้พี่ลินก็มาถึงสนามบินออสโลแล้วนะคะ พี่ลินจะให้ดูบรรยากาศนะคะ จะให้ดูสนามบินออสโลประเทศนอร์เวย์นะคะว่า ใหญ่ขนาดไหนสำหรับตัวพี่ลินพี่ลินว่าสนามบินออสโลนี่เป็นสนามบินเล็กๆนะคะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะเล็กกว่ามากนะคะในความรู้สึกของพี่ลินว่าเล็กกว่ามาก แต่มันก็เล็กกว่าจริงๆอะนะคะเดี๋ยวพี่ลินจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สำหรับสายการบิน Turkis Airline นะคะ จะอยู่ที่ Terminal 10 นะจ๊ะ ดูจากนะผู้โดยสารที่มารอเช็คอินก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลย เส้นทางสายนี้คือเครื่องบินก็จะเป็นเครื่องบินขนาดกลางนะคะ ไม่ใช่เครื่องบินใหญ่นะ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ดินก็เดินเข้ามาข้างในเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ดินจะพาเดินดูรอบๆนะคะ ภายในสนามบินออสโลนะคะ ตรงนี้ตรงที่เขาขายเป็น tax free นะ พวกน้ำหอมพวกอะไรเยอะแยะมากมายเลยจ้าเธอ สำหรับร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขายของฝากจากนอร์เวย์จ้า ตุ๊กตานั้นคือโทรนนะจ๊ะ เป็นตุ๊กตาประจำชาติของประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะ เป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่ตุ๊กตาประจำชาติมันเป็นสัญลักษณ์นะจ๊ะเนี่ยมันจะมีร้านนี้ร้านเดียวเลยในสนามบินนะคะ เขาจะขายของฝากจากประเทศนอร์เวย์จ้า เดินเข้ามาก็จะเป็น control นะคะ ตรงนี้เขาห้ามถ่ายนะ ผ่าน control มาแล้วจ้า ต่อไปก็นั่งรอขึ้นเครื่องนะจ๊ะ นั่งไปถึงอิสตันบูล3ชั่วโมงจ้า แล้วรอเครื่องอีกช่วงเวลารอเครื่องไปกรุงเทพก็2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าๆนิดๆทันอยู่หรอกเธอเวลาเหลือเฟือ2ชั่วโมง <laughs> มันไปช้าอยู่ตรงเช็คอินนั่นแหละข้างนอกกันแหละ นี่คือ F19 จ้า ตอนนี้ก็นั่งรอไปจ้า <laughs> gate ยังไม่เปิดจ้ะแม่ พี่ลินนะคะ เครื่องออกเวลา 18:45 นาที หวังว่าจะไม่มี late นะ เพราะว่าเช็คตามตารางเวลาก็ไม่ late นะคะ ไม่ late จ้า ก็ต้องรอให้เขาเปิดนิดนึง <laughs> อีกตั้ง 2 ชั่วโมงก็ gate จะเปิดนะคะ แต่ว่าจะไปหากินข้าวก็ไม่หิวนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณแค่ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไปถึงอิสตันบูลแล้วก็เปลี่ยนเครื่องไปแบงคอกนะจ๊ะ เงียบมากเธอดูดิ ฝั่งทางนี้เงียบมาก <laughs> เงียบจริงๆนะ สงสัยจะไม่มีคนค่อยใช้บริการฝั่งทางนี้หรือเปล่านะ แต่ฝั่งอื่นไม่เงียบ ฝั่งอื่นไม่เงียบนะ ฝั่งนี้เงียบ หรือว่ามันจะเป็นช่วง flight รอบดึกไม่มีใคร บินรอบดึกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเงียบมากเธอดูดิ เงียบเกิน เงียบปิดเลย นอนรอเลยอีกตั้ง2 ชั่วโมง gate ยังไม่เปิดเลยดิ นอนรอสบายจ้า ดิ้งดึง ดูสนามบินไป เผลอหลับตกเครื่องซะ ไม่ใช่ flight ของฉันนะคะ อันนั้นคือ SAS สัตว์นะ Star Airline ของสัตว์นะคะ สัตว์นะคะ สัตว์ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วจ้า เข้ามาข้างในนั่งรอจ้า เครื่องบินก็มาแล้ว เย่ๆ ไม่ delay นะจ๊ะ เตรียมบินไปอิสตันบูลจ้ะ ตอนนี้จะเป็นชั้น Business Class นะคะ ขึ้นไปก่อนนะคะ หวานเย็นมากนะคะ สายการบินนี้โคตรหวานเย็นรอนานมาก บอกเครื่องล่วงหน้า 10 นาทีนะคะ กว่าจะจัดระเบียบเสร็จ late แน่นอน ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะจ๊ะ มาให้ดูที่นั่งของเขานะ ในความรู้สึกของพี่ลินนะคะ พี่ลินคิดว่าที่นั่งเขาค่อนข้างที่จะแคบจ้ะ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นสายการบินสั้นๆ ช่วงเวลาสั้นๆในการบินอะนะ มันถือว่าโอเคนั่นแหละ เพราะว่าเราบินแค่ประมาณแค่ 3 ชั่วโมง ต่อไปก็เป็นอาหารจ้า ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไวน์แดงจ้ะ 1 ขวด ฉันต้องมีก่อนอาหารนะจ๊ะ กับข้าวของเรา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เราต้องกินไก่แล้วก็ข้าวจ้ะ รสชาติก็โอเค ข้าวแข็งไปนิดนึงนะจ๊ะ ขนมปังอร่อยนะจ๊ะ กินอิ่มแล้วก็นั่งจิบไวน์เก๋ๆนะจ๊ะไวน์รสชาติดีจ้ะ อ่ะก็นอนสักพักหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ได้เวลา landing ถึงอิสตันบูลแล้วจ้า ก็ใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะจ๊ะ ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มแล้วนะคะหน้า 5 ทุ่มกว่าๆเรา landing ที่อิสตันบูลจ้า อันนี้มาถึงอิสตันบูลแล้วจ้ากำลังจะเดินไปต่อเครื่องนะคะ ไปแบงคอกนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า gate ไหนนะจ๊ะ ต้องไปดู <laughs> ที่จอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเร็วอยู่ไง มันยังไม่โชว์ gate นะ เพราะว่าพี่ลินขึ้นเครื่องจากอิสตันบูลนะคะ ไปที่ กรุงเทพ ตี 1:45นะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่งจะ5 ทุ่มกว่าเองจ้ะเข้ามานะคะจะต่อเครื่องเราต้องมา control อีกรอบมาเช็คกระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะจ้าตามป้ายไปเลยจ้า โอเค เดี๋ยวไปดูป้ายก่อน ไปทางนี้จ้ะ
ขึ้นแล้วจ้า Bangkok จ้า Bangkok มาแล้ว เอาหายไปไหนแล้ว
อีกแล้วเธอ Bangkok late กรุงเทพจ้า delay จ้า ตี 2:15จ้า รอต่อไปจ้า นี้นะคะเช็คอินเข้ามาข้างในแล้ว เธอฉันจะบอกว่าเครื่อง delay จ้า ตี 2:15จ้า เครื่องถึงจะออกจ้า เราก็ได้แต่นั่งรอนะจ๊ะ เขาบอกว่า ตอนไหนตอนนี้ขึ้น gate ไหนยังไม่รู้ เขาจะบอกว่า ข้อมูลมันจะมาตอนเที่ยงคืน 45 ตอนนี้เพิ่งจะ5 ทุ่มจ้ะ รอต่อไปจ้ะ Bangkok นะคะ ต้องไปขึ้นเครื่องที่ gate A7 นะคะ ดิฉันต้องเดินกลับจ้ะ เดินมาตั้งไกลแล้วจ้ะ ต้องเดินกลับจ้ะ แต่สนามบินเขาใหญ่มาก ใหญ่จริง ๆ ค่ะ สวยด้วยนะ นู่นเลยจ้า A7 ลงข้างล่างไปอีกค่ะ อันนี้เป็น duty free นะคะ A7 ต้องลงบันไดไปจ้า แหมไม่น่าเดินเลยเลย ต้องเดินกลับที่สุดฉันก็ถึงจุดหมายปลายทางจ้า
ในมาอีก
A7 แม่ A7 <laughs> ทำไมไปอยู่ตรงนู้นนะ A7 มาตรงนี้จ้ายังไม่จบจ้า A7 ก็ต้องไปต่อค่ะ แล้ว โอ้ย คือเหนื่อยเลยอะ <laughs> A7 จ้ะ ตามตูดผู้ชายไปเลยจ้ะ งงมาก
สุดเราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ A7 นะคะ Bangkok นะจ๊ะ Bangkok จ้า delay 20 นาทีจ้า
ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งรอจ้ะ ต้องบินอีก 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงถึงไปถึงกรุงเทพนะ ไปถึงกรุงเทพพี่ลินคิดว่าไปถึงกรุงเทพ เครื่องมัน delay ไป 20 นาทีใช่ไหมไปถึงกรุงเทพก็จะเกือบ5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะคะ ดิฉันต้องโทรไปบอกโรงแรมไว้ว่าพี่ลินจะเช็คอินช้านะไปถึงกรุงเทพแล้วพี่ลินต้องต่อแท็กซี่ไปหัวหินอีก เกือบ2 ชั่วโมงเธอ คิดดูว่าฉันจะไปถึงหัวหินกี่โมง โอ้ยชีวิต ตอนนี้ก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า พี่ลินจะมาให้ดูข้างในเครื่องนะคะสำหรับ ข้างในเครื่องของเขานะเบาะที่นั่งจะเป็น2แถวแล้วก็4แถวตรงกลางนะคะพี่ลินโชคดีที่ ได้ที่นั่ง2แถวนะนั่งกับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะไม่คับแคบเท่าไหร่ก็ถือว่ารวมๆก็ถือว่าโอเคเป็นที่น่าพอใจมากนะคะที่นั่งมาประเทศไทยเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะกว้างนะ มาดูอาหารการกินของเขานะคะก็เหมือนอาหารการกินบนเครื่องบินทั่วไปนะก็ต้องทำใจนะคะ <laughs> ประมาณนี้เลยจ้ะ นะคะถ้าให้พี่ลินให้คะแนนนะคะสายการบิน Turkis Airline นะคะคะแนนเต็ม10พี่ลินให้7คะแนนนะคะ7คะแนนเพราะว่าเขาจะเสียเรื่อง delay แต่ว่า delay ไม่นานนะมันจะมีประมาณ20นาที10นาทีอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะในระดับหนึ่งนะ ส่วนเรื่องด้านบริการนะคะการพูดจากับ ผู้โดยสารถือว่าดีมากนะคะพี่ลินดีมากเลยแต่ว่าตัวเครื่องอะไรของเขาค่อนข้างที่จะ เก่าไปนิดนึงอะนะคะ ตอนนี้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวก็จะไปเอากระเป๋าแล้วก็ ไป ขึ้นแท็กซี่จ้ะไปหัวหินเดี๋ยวเจอกันที่หัวหินนะจ้าจบทริปสักทีทริปอันยาวนานและทรมานที่สุดเลยเธอ บ๊ายบายเจอกันที่หัวหินจ้ะ